ผมจำไม่ได้ว่าผมไปจอดรถตรงฝั่งไหนขององค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ
วาดบางภาพอะค่ะผู้ชมจะเห็นว่ามันแปลกๆอย่างเราขึ้นสวรรค์มาแล้ว แม้
สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วนะ แต่ปลายทางแน่นอนคือจังหวัดนครปฐมแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะไปกินอะไรบ้าง จะไปที่ไหนดี ในหนึ่งวัน ก็มันเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งคิดได้นะฮะว่าอยากจะลองไปที่ไหนสักที่หนึ่งตื่นมาแต่เช้าเช้านี่คือ8 โมง <laughs> พอสัก9 โมงก็รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรทำเลย ก็คิดอยู่หลายช้อยนะว่าเราจะไปที่ไหนกันดี สุดท้ายก็ ลองนครปฐมดีกว่า นะครับ เดี๋ยวถึงแล้วก็ มาดูกันว่าผมจะไปที่ไหนเป็นที่แรก ครับตอนนี้ผมอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ จริงๆแล้วถ้าบอกว่า มาจังหวัดนครปฐม ก็คงจะต้องมีองค์พระปฐมเจดีย์นี่แหละฮะเป็นสัญลักษณ์ <laughs> จริงๆผมมาทำงานที่นี่หลายครั้งนะฮะแต่ว่าผมมาด้วยว่าการทำงานไม่ได้มาเพราะว่ามาเที่ยวเหมือนครั้งนี้ ก็ ครั้งนี้ก็คงจะเป็นการมาเที่ยวนะฮะเที่ยวแบบไม่รู้เรื่องด้วยนะ ว่าจะต้องไปที่ไหนบ้าง ก็คงจะต้องเริ่มต้นจากที่นี่แหละฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่า เปิดโทรศัพท์ดูว่าเราจะไปที่ไหนกันได้บ้างนะครับ ครับอากาศตอนนี้คือ ร้อนมากร้อนแบบไม่ไหวแล้วนะครับแดดจ้าซะเหลือเกิน จริงๆแถวหน้าวัดแถวบริเวณวัดเนี่ยเขามีพวกซุ้มอาหารเนี่ยผมว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆสักแดดร่มลมตกเนี่ยน่าจะต้องมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้คือไม่ไหวจริงๆ เรามากราบองค์พระปฐมเจดีย์แล้วเดี๋ยวน่าจะต้อง ออกไปหาอะไรกินสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบขององค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ ตอนนี้คือจักรแล้เปียกมาก โอ้ยไม่ไหว ทุกคนครับตอนนี้ผมมีปัญหาระดับชาติก็คือผมจำไม่ได้ว่าผมไปจอดรถตรงที่ฝั่งไหนขององค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ เพราะว่าองค์พระปฐมเจดีย์นี่คือกว้างมากผม ตอนนี้คือ กูจอดรถไว้ไหนวะ แล้วกูต้องเดินไปทางไหนต้องวนไปทางไหนวะเนี่ยตอนมาก็ไม่ได้จำเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตายตายตายร้อนก็ร้อนวนหาต่อไป ที่นี่เขามีตลาดเยอะแยะเลยและหน้าวัด อยู่ข้างๆ ปฐมโภชนานะครับสาขาต้นสน ครับ ออกมาไม่ถึง5 นาทีครับแต่ใช้เวลาจอดรถนี่คือ10 นาทีได้ ครับตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็จะลองไปที่พระราชวัง สนามจันทร์ต่อนะฮะไม่รู้ว่า เขาเปิดหรือเปล่า นะฮะ เขาปิดนะฮะหรือว่าผมเข้าทางผิดวะ โอเคเดี๋ยวผมลองหาทางอื่นดูไม่รู้ว่าปิดจริงหรือเปล่าปิดจริงๆนะครับไม่ว่าประตูไหนก็เข้าไม่ได้คิดว่าคงจะเพราะว่าโควิดนั่นแหละ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสะพานโยงนะครับหลังจากที่ผมอกหักมาจากพระราชวังสนามจันทร์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือร้านบรรยากาศดีมากครับมีบริเวณเยอะเลย ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะ ด้านหลังนี่เขาก็กำลังปลูก ข้าวนะครับเป็นปลูก เหมือนเถียงนาฮะแล้วก็ผมคิดว่า พอข้าวขึ้นเต็มพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่สวยแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ดีเลย ตอนนี้ร้อนมากเดี๋ยวผมเปลี่ยนร้านดีกว่า <laughs> โอ๊ยไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวไปรอดูสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หอภาพยนตร์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็ออกมาจากตัวเมืองเนี่ยประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะฮะ ก็สวยดีฮะมันเป็น art gallery ที่หนึ่งคล้ายๆเหมือนเป็น art gallery แล้วนะฮะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือชั้นที่ นับว่าชั้นที่หนึ่งนะฮะหลังจากขึ้นบันไดมาแล้ว ทุกคนครับตอนนี้คือเดินเข้ามาคนเดียวก็แอบหลอนเหมือนกัน ข้างในเขาทำแบบ เออ ก็สวยนะแต่ก็น่ากลัวนิดนึง อ๋อทุกคนเขาเอาโปรเจคเตอร์ ฉายจากตรงนี้ มาเข้ากระจกตรงนี้ แล้วมันก็จะสะท้อนแบบนี้ นี่คือผลงานศิลปะนะครับ ครับแล้วในชั้นนี้มีส่วนที่เป็น outdoor อยู่นะฮะ คือตกแต่ง ค่อนข้างสวยเลย ข้างในก็เป็นพวกส่วนจัดแสดงต่างๆนะเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปตอนนี้อยู่ข้างนอกดู บรรยากาศข้างนอกไปก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนนี้ โชคดีฝนไม่ตก แล้วก็โชคดีไม่มีแดด ภาพยนตร์ยังให้เกิดปัญญา เขาจะสื่อเราว่าอะไร ผมอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้นะ
มันเป็นชื่อทฤษฎีค่ะว่าทำไมเราถึงเห็นภาพนิ่งที่มันมีความต่อเนื่องกันเนี่ยเมื่อผ่านสายตาเราไปด้วยความเร็วเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวได้นะคะก็มันค้างติดตามนั่นเองนะแล้วก็ตามมาด้วยน้องดูดูค่ะตัวสีดำเล็กๆนะคะน้องไม่ใช่ไวรัสนะแต่ว่าน้องเป็นวิศวกรค่ะประจำเรือของเรานั่นเองนะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน วาดบางภาพอะค่ะผู้ชมจะเห็นว่ามันแปลกๆอย่างด้านหลังผู้ชมเลยเห็นหมูป่าไหมคะ ลองนับขาดูสิคะนี่ค่ะ แต่เราจะเห็นมันเคลื่อนไหวได้ก็ต่อเมื่อมันหมุนเร็วมากพอ เราขึ้นสวรรค์มาแล้ว เห็นไหมมันเคลื่อนไหวแล้ว จะมีทิศต้าจำได้ไหมคะสีตาสีแขก แล้วก็ไอตัวที่อยู่ข้างนอกตัวสีเขียวก็คือกะลาสีเรือนเหมือนถูพื้นแต่จริงๆเขาพายเรืออยู่ อ๋อเหรอคะ
ตอนนี้ผมอยู่ในวัดดอนหวายครับกำลัง จอดรถแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับจริงๆมันไม่ได้ห่างจากหอภาพยนตร์เมื่อกี้สักเท่าไหร่นะฮะ ออกมาแค่ไม่กี่กิโล 15 นาทีก็ถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะเข้าไปในที่ตลาดดอนหวายนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับ การเดินตลาดน้ำดอนหวายของผมซึ่ง ถามว่ามาแล้วจะต้องซื้ออะไรรู้ไหมไม่รู้เลยฮะก็อาศัย Google นี่แหละฮะในการดูว่าควรจะต้องซื้ออะไร ที่แน่เจออันดับหนึ่งไม่ว่าจะเว็บไหนก็คือ เป็ดพะโล้ในหนับนะฮะก็ โดนไปละหนึ่งหนับ เก็บไป อย่างที่สองก็เป็น ขนมไทยครับพวกฝอยทองพวกทองหยิบทองหยอดก็ซื้อแบบเหมารวมมาเลยทุกสิ่งทุกอย่าง กล่องกล้วยครับกล้วยเหมือนกล้วยคล้ายๆกล้วยตากกล้วยอบสักอย่างหนึ่ง ถุงละ100นะฮะ และสุดท้ายก็คือพวก มะม่วงต่างๆรวมๆทุกสิ่งอย่าง หมดไปก็ประมาณ500 บาทฮะผมก็ไม่ได้เป็นสายกินสักเท่าไหร่อยู่แล้วก็มาเดินดูบรรยากาศจริงๆคนที่นี่เยอะมากนะ ก็เปิดขายกันตามปกติแล้วอะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะฮะผมไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่าก็รีบๆเข้ากรุงเทพกลับกรุงเทพดีกว่าก็คงไม่ได้กลับเข้าไปยังตัวพระปฐมเจดีย์ แล้วนะเอาละครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย